สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์นะครับ การเลี้ยงแพะของผมนะครับ จากที่ว่าคนไม่เคยเลี้ยงแพะนะครับ พอดีผมเริ่มจากวัวนะครับ พอดีวัวพอเข้าที่ก็ มาเริ่มเลี้ยงแพะนะครับ จุดประสงค์เป้าหมายก็คือขาย คนนับถือมุสลิมในพื้นที่นะครับเขากินแกงแพะอะไรกันพวกนี้นะครับ แก้บนอะไรเงี้ยว่า คนมีคนมุสลิมเยอะก็ เลี้ยงมาขายพอดีเขามันเริ่มจะเข้ามาดูแล้วเขาถามว่าเฮ้ยมีแพะป่ามีแพะเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยมาลองเลี้ยงแพะดูนะครับแต่นี่ปัญหาที่ผมเจอนะครับ พอดี ที่ของผมนะครับ ภูมิประเทศมันเป็นที่ลุ่มนะครับ แล้วก็ มีพยาธิ เยอะนะครับ ก็ไปอบรมอะไรก็ ศึกษามาพอดีว่า น่าจะถ่ายพยาธิสัก 3-4 ครั้งต่อปีนะครับ ก็ใช้พวก ไอเวอร์เมกเอฟนะครับ อะไรพวกนี้ก็ฉีดเข้าใต้ผิวหนังไปนะครับ ทีนี้ ผมก็ ลองดูนะครับ สุดท้ายนะครับ เอาไม่อยู่นะครับของผม ไม่ใช่ยาไม่ดีนะครับ แต่คือพยาธิมันเยอะ เนี่ยพอพยาธิเยอะนะครับ เนี่ยบางทีมันลงไปกินข้างคูน้ำอะไรเงี้ยครับ ที่ชื้นๆอย่างเงี้ยพยาธิเยอะนะครับ พอพยาธิเยอะปุ๊บนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับ คือว่า ให้ลูกมาเนี่ย พอดีผมเหมาแพะมาก็เป็นแพะติดท้องใช่ไหมพอปุ๊บ เกิดลูกปุ๊บไม่เป็นสัตว์ คือแม่ที่เกิดเพราะมันเป็นสัตว์หมดแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนั้นไม่เป็นสัตว์ มันอยู่ไหนแล้วนั้น นะครับ มันก็ผอมมากนะครับ เนี่ยตรงนั้นนะครับ แล้วก็ พอผมฉีดเข้าไปปุ๊บ มันก็ขนอะไรมันก็สวยขึ้นเริ่มดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่ถึง2 อาทิตย์มั้งครับเป็นสัตว์ เนี่ยตอนเนี้ยท้องใกล้เกิดแล้วก็หลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่ามันท้องว่างอยู่นานนะครับ ก็เสียโอกาสไปนะครับทำให้ผมรู้ แต่ว่าที่ว่าหนัก ถ้าหนักก็คือเจอคือว่าตรงแถวใต้คางมันจะบวมๆนะครับ มันจะมีเหมือนกับเป็นถุงน้ำนะครับ ใต้คางนะครับ มันก็จะเป็นถุงน้ำใต้คางนะครับ ทีเนี้ย พอมีตัวหนึ่งออกมาเป็นถุงน้ำใต้คางเนี่ยครับทำให้ผมรู้ว่า แสดงว่าตัวอื่นในฝูงนะครับพยาธิก็เริ่มแบบเต็มตัวแล้วแน่นแล้วครับไม่ไหวแล้ว ทีเนี้ยผมก็เลย เวลาถ่ายเราก็ถ่ายยกฝูงครับ ตอนนั้นอะตัวที่เจอนะครับ คือ ที่หนักๆนะก็เคยมีตายนะผมเจอพยาธิจนแบบว่าผมเอาไม่ทันแล้วก็คือตายไปเลย คือมันแสดงอาการตอน พยาธิหนักแล้วอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ย พอมีหลังๆบางทีสมมติทางฝูงเนี้ยนะครับ มีตัวหนึ่งปุ๊บมา คางบวมๆนะครับ เริ่มเหมือนมีถุงน้ำคางพองๆข้างใต้ครับ ผมก็ถ่ายพยาธิทั้งฝูงเลย ผมทำ4 เดือนเอาไม่ก็ไม่อยู่นะครับ อันนี้ที่ผมเจอนะ ถ้าแล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าเป็นภาคกลางแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ชื้นเท่านี้นะครับ บางคนผมเห็นดูในคลิปใน YouTube ของช่องอื่นก็ประมาณ 6 เดือน 5-6 เดือน หรือบางคนทำปีละครั้งก็มีนะครับ มันอยู่ที่ว่าพื้นที่เราพยาธิเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ของผม ตอนหลังผมเลื่อนมาเป็น3 เดือนนะครับ ก็ไม่อยู่นะครับ พอผมทำรอบ3 เดือนไปเมื่อเนี่ยครับเมื่อ3 เดือนที่แล้ว ได้ประมาณเดือนกว่านะครับ พอเข้าฝนพอดีนึกออกไหมครับปุ๊บ เอาอีกแล้ว ผมก็เลยตอนนี้เลื่อนมาเป็นประมาณเดือนครึ่งนะครับ เต็มที่1 เดือนถึงเดือนครึ่ง เพราะว่าพยาธิเยอะมากครับ ที่ผมอยู่นะ นี่ขนาดว่ากินในแปลงอย่างนี้แบบว่าไม่ได้มีขี้อะไรเยอะนะครับ ขี้สัตว์อะไรก็ไม่ได้มีเยอะ นี่แปลงนี้ตรงเนี้ยผมไม่ได้ใส่มีขี้วัวขี้แพะอะไรเลยนะครับ คือแพะได้มาเดินจริงๆเต็มที่ก็คือ ได้มาเที่ยวในเนี้ยก็จริงๆก็คือยังไม่นานนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพพื้นที่ผมอ่ะมันชื้นนะครับ แล้วก็ บางทีมันไปกินในติดที่ลุ่มนะครับ ในแปลงของผมก็มันก็จะมีพยาธิเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยต้องปรับเวลา ด้วยประสบการณ์แล้วด้วยก็คือปรับเวลาการถ่ายพยาธิให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อว่า ให้แพะเราได้สุขภาพดีตลอดนะครับ ก็อาจจะ ใช้ยามากหน่อย แต่ว่าเพื่อว่าให้โดยรวมทั้งฝูงนะครับ คือแพะเรายังดีนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ได้ไปดูแลลูกได้เต็มที่นะครับ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งที่ผมเจอเนี่ยก็คือแพะเจ็บขานะครับ พอดีผมไม่ได้ ซอยกั้นห้อง ให้แพะนะครับ ก็ให้มันอยู่ด้วยกัน หรือว่าบางทีมันขึ้นไปปีนบนกองทางปาล์มอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพวกนมเป็นแผลผมยังไม่เจอนะ ก็คือแบบบางทีหนามปาล์มทิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ทิ่มเข้าไป ที่ขา แต่ว่า เราก็ต้องมาดูว่ามันฝังไหม ถ้าฝังเราก็ต้องแกะออกคล้ายๆแบบว่าเราโดนหนามทิ่มอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอดีหนามปาล์มมันมีพิษมันก็จะทำให้บวมอะไรเงี้ยครับ ก็ฉีดยาให้มันไปก็ผมใช้พวกไดโคลฟีแนกกับเพนตาสเต็ป LA นะครับ ก็ฉีดให้มันไปนะครับ ขาหักผมก็เจอนะครับ ก็ดามขาให้นะครับ ถ้าเอาอยู่นะ ถ้าดามแล้วอยู่นะครับ ถ้าดามแล้วไม่อยู่ก็ ต้องเป็นแพะคัดทิ้งนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่า ข้างคูน้ำอะไรเงี้ยบางตัวมันก็ชอบลงไปกินนะครับ ผมก็ไม่อยากมาทำรั้วไฟฟ้าอะไรมันแบบ ยุ่งยากจุกจิกเพราะพอดีบางทีเขามาตัดปาล์มอย่างนี้นะครับ ก็ยุ่งยากเขาก็เลย ผมก็เลยไม่กั้นนะครับ ก็เลยอาศัยว่าถ่ายพยาธิบ่อยๆเอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากั้นแปลงป้องกันอะไรเงี้ยมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่าพอดีมันจะยุ่งยากกับคนที่ว่าเขามาทำงานตัดปาล์มหรืออะไรพอดีว่า มันจะไปกันใหญ่นะครับ ก็เลยอาศัยถ่ายพยาธิบ่อยๆทีเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ พอเราปล่อยออกมาในทุ่งอ่ะเราคุมมันพฤติกรรมมันได้ไปหมดนะครับ ก็ ล้อมลวดหนามไว้ก็ป้องกันไม่ให้มันไปสวนข้างๆนะครับ ไปทำความเสียหายกับของชาวบ้านนะครับ ทีนี้ก็พอมาเรื่องขาหักนะครับ ก็ รักษาไปนะบางตัวก็เป็นนานนะครับ บางตัวก็ แบบว่า เจ็บมากก็ผมก็จะไปขังแยกไว้นะครับ แล้วก็ พอหายก็ปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยพอดีถ้าพวกแพะพอหนอนแอนะครับมันจะลุมกันชนนะครับมันทำให้ ไม่หายง่ายนะครับก็มาถึงปัญหาใหญ่ของผมก็คืออะไรครับคือพอดีแพะผมมันเป็นแพะเหมามานะครับ แล้วก็แพะ บางตัวเราก็ไม่รู้อายุหัวนอนปลายตีนอะไรมันคือเราไม่รู้เลยก็ นมไม่ดีบ้างนะครับ แก่บ้างอะไรเงี้ยก็มีคัดทิ้งไปเลย ก็จะมีแพะที่เกิดกับผมช่วงนี้ครับก็ เยอะนะก็ปีนึงก็ปีที่แล้วก็ได้หลายตัวนะครับ ปีนี้ได้มาตัวเมียเกิดมาได้มาเฉพาะตัวเมียนะครับ ประมาณ14ตัวนะครับมีตัวหนึ่ง เกิดมาผิดปกตินะครับก็คัดทิ้งไปนะครับ ก็ค่อยขายพร้อมกับ แพะเพศผู้ไปนะครับเนี่ยดูนะบางตัวเนี่ยวันนี้ชอบปีนนะครับตัวบางตัวก็กินไปในแปลงบางตัวก็กินเรียบร้อยนะครับบางตัวก็ ชอบไปกินใบไม้อะไรเงี้ย เรามันพฤติกรรมมันจุกจิกนะครับแพะ ก็ได้อยู่นะครับขยายฝูงเร็วแต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องมาแก้นะครับไปเลือกพ่อดีๆแบบว่าพ่อพันธุ์แท้ดีๆมาทับนะครับ เพื่อว่าให้มันยกระดับ ผมก็ยกระดับสายเลือดด้วยแล้วก็พวกโครงสร้างพวกเนื้อพวกนมอะไรด้วยนะครับก็ดู ว่าสายจากแม่เข้ามา เป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าพ่อพันธุ์ที่ผมใช้ก็ผมก็จะเลือกพ่อพันธุ์แท้อย่างเดียวนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อพ่อแบบว่าแพงอะไรมากนะครับก็ เอา กลางๆอะไรไปก่อนผมไปเห็นแบบแพะ ที่ว่าสวยๆมันเราก็อยากได้นะแต่ว่า คือมาดูแม่รู้แล้วนะครับมันก็รับพ่อแบบนู้นไม่ไหวนะครับเพราะว่า แพะบางที่ สวยๆมากๆแบบลูกนอกลูกที่ว่าเกิดจากพ่อแม่นำเข้าบางทีมันตัวใหญ่นะครับแพะ ผมมันยังติดไซส์เป็นไซส์เล็กนะครับ ผมก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวพอตั้งฝูงเราโดยรวมดูดีผมค่อยเอามาก็ได้ก็คือมันก็อยากเลี้ยงแต่ว่า ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าครับไม่อยากรีบนะครับถึงก็ถ้าเกิดว่ามีคนถามว่า แพะกับวัวอะไรดีกว่ากันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้พูดไม่ได้นะครับ ชอบอะไรก็ทำไปนั้นนะครับ เลี้ยงสำคัญคือเป้าหมายก็คือเลี้ยงแล้วกำไรอยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้โอเคจบนะครับเราไม่ต้องไปเถียงกันนะครับว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันชอบกินอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็โดนพยาธิอยู่แล้วชัวร์ๆนะครับผมก็ เดือนครึ่งก็ จัด ยาถ่ายพยาธิให้มันนะครับ ผมก็ใช้ทั้งเกาะทั้งฉีดไปเลยนะครับ ได้ทีเดียวจบเรื่องจบราวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอก็มีพยาธินะครับเจ็บขานะครับแล้วก็แม่แพะนมไม่ดีแต่ก็น้อยนะครับบางตัวน้อยมากนะครับที่นมไม่ดีนะครับ อ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกเกิดผิดท่าแล้วพอดีว่า ด้วยความที่บางทีเราก็ดูนะครับ แต่ว่า มันเกิดผิดท่าแพะมันก็ช่วยได้นะครับ ถึงมันจะล้วงไม่ได้เหมือนวัวแต่เอานิ้วไปช่วยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยลูกน้องเราก็บางทีก็ไม่ขึ้นมาดูเอามาทีตายแล้วอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ ก็ออกมาเป็นตัวแข็งอยู่แล้วขาดอากาศหายใจนะครับก็นี่ขนาดเดินแปลงนะครับ ยังมี ว่าเกิดผิดท่าอะไรบ้างนะครับ ก็ช่างมันครับ ก็ถือว่าซวยไป นะครับเหมือนตัวเนี้ยครับเกิดผิดท่านะครับ ลูกมันก็ตายนะครับ ลูกตัวก่อนหน้าก็ให้ดีไม่มีปัญหาอะไรครับ นมมันก็ดี ไม่มีปัญหาแต่ว่า มันขึ้นข้อออกมาแป๊บนึงนะครับพอดีผมจะกลับจากได้ทุ่ง ปุ๊บ บอกไม่อาหารอะไรเสร็จกลับมา ลูกมันตายแล้วนะครับเกิดออกมาตายแล้วแป๊บเดียวผมขึ้นมาช่วงเย็นหลังจากนั้นชั่วโมงสองชั่วโมงเอามันเกิด ลูกออกมาตั้งตายไปแล้วเราก็นะครับซวยทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเราเห็นเราก็ช่วยทันนี่เราไม่เห็นเราก็ ช่วยไม่ได้นะครับ นี่ก็คือ ที่เราซวยไปนะครับ มันก็ไม่ใช่ความผิดของมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอของแพะ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาใหม่ๆอะไรมาเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์อีกนะครับ เพื่อได้เป็น แชร์ประสบการณ์กันนะครับอ๋อขอบคุณครับ